ทุกอย่างที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นกับเราจะไม่ทำร้ายเราแต่จะกลายเป็นผลดีเพราะว่าพระเจ้ารักเราอะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วมันจะเป็นผลร้ายจะทำลายชีวิตของเราพระองค์จะไม่อนุญาตให้เข้าอนุญาตเฉพาะ เข้ามาแล้วจะกลายเป็นผลดี แต่ว่าพอมันเข้ามามันอาจจะตอนช่วงต้นๆของกระบวนการมันจะดูหวาดเสียวน่ากลัวเครียดกังวลอะไรก็แล้วแต่แต่เรารู้เถอะว่าพระเจ้าผู้ทรงรักเราควบคุมเหตุการณ์และสถานการณ์นี้อยู่ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเห็นไหมครับพี่น้องถ้าเรายึดมั่นในความรักของพระเจ้าโอ้โหจะเป็นภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ไม่กลัวเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นแม้มันจะไม่คาดคิดมันจะไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ไงแต่ฉันยังรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น อยู่ในแผนการของพระเจ้าผู้ทรงรักฉันอย่างที่สุดในเรื่องการยึดมั่นในความรักของพระเจ้าเนี่ยในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งในเอเฟซัสบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดจนถึงข้อที่สิบเก้าแนะนำเราแบบนี้แนะนำอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายให้ถึงคริสตจักรถึงคริสเตียนที่เมืองเอเฟซัส บอกว่าให้หยั่งรากลึกและตั้งมั่นอยู่ในความรักคือเข้าใจถึงความกว้างความยาวความสูงและความลึกคือให้ซาบซึ้งถึงความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อท่านจะรับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมนี่คือเคล็ดลับเลยเคล็ดลับเลยว่า คริสเตียนครับคริสเตียนครับท่านอยากจะได้ความบริบูรณ์ของพระเจ้าพระพรของพระเจ้าเต็มเปี่ยมในชีวิตของท่านพระลักษณะของพระเจ้าราศีของพระเจ้าพระพรของพระเจ้าอะไรสารพัดเนี่ยเต็มเปี่ยมในชีวิตของท่านทำยังไงเอเฟซัสบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้าแนะนำบอกว่าทำอย่างนี้สิครับหยั่งรากและตั้งมั่นในความรักความรักของใครความไม่ใช่ความรักที่เรามีต่อพระเจ้านะแต่เป็นความรักที่พระเจ้ามีต่อเราคือให้ซาบซึ้งว่า พระเยซูเนี่ยรักเรากว้างแค่ไหน สูงแค่ไหนยาวแค่ไหนลึกแค่ไหนกว้างแบบไร้ขีดจำกัดนะยาวไม่มีสิ้นสุดนะแล้วก็สูงส่งแล้วก็ลึกลงในหัวใจ ขอบคุณพระเจ้าพอเรายิ่งซาบซึ้งในความรักของพระเยซูที่มีต่อเรา เราจะยิ่งพบกับประสบการณ์ใหม่ๆในพระเจ้าเราจะยิ่งกล้าเชื่อใจพระเจ้าเราจะยิ่งไม่กลัวไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและแน่นอนเมื่อเราเป็นเช่นนั้นเหตุการณ์ก็จะผ่านไปและกลายเป็นดีสำหรับชีวิตของเราและชีวิตของเราก็เจริญเติบโตขึ้น